สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นำข่าวดีมาบอกครับ คณะรัฐมนตรีประชุมกันวันนี้ครับ มติครม.เคาะเพิ่มเยียวยาน้ำท่วม สองหมื่น บาทนะครับ น้ำท่วมขังเกิน สี่ เดือนรวมรับ สองหมื่นเก้าพัน บาท รายละเอียดเป็นอย่างไร เชิญชมและเชิญฟังข่าวครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะครับ ก็จะอ่านให้ฟังดังต่อไปนี้นะครับ ครม.เคาะเพิ่มเยียวยาน้ำท่วม สองหมื่น บาท น้ำท่วมขังเกิน สี่ เดือนรวมรับ สองหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ ครม.เห็นชอบปรับหลักเกณฑ์จ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมปี สองห้าหกแปด เพิ่มเติม ให้ครอบคลุมผู้ได้รับผลกระทบทุกกลุ่ม โดยเฉพาะครัวเรือนที่ประสบ เหตุน้ำท่วมขัง ยาวนานกว่า สี่ เดือน ซึ่งจะได้รับเงินเพิ่มอีก สองหมื่น บาท จากเดิม เก้าพัน บาท เป็น สองหมื่นเก้าพัน บาทต่อครัวเรือนนะครับ นายกรัฐมนตรีมีความห่วงใยพื้นที่ที่น้ำท่วมขังนานเกินกว่า หก เดือน พร้อมสั่งทบทวนแก้ไข ให้ครอบคลุมกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แช่น้ำโดยตรง แต่ได้รับผลกระทบรอบด้าน ทั้งเรื่องการเดินทางการใช้ชีวิต หรือผู้ที่อาศัยอยู่บนอาคารสูงก็สามารถเข้าหลักเกณฑ์เยียวยาได้ การเยียวยาใหม่ปรับเป็น ขั้นบันไดตามระยะเวลาน้ำท่วม ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ถึง หกสิบ วัน หกสิบเอ็ด ถึง เก้าสิบ วัน เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน และเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วัน แต่ละช่วงจะได้รับเพิ่มช่วงละ ห้าพัน บาท เพื่อให้การช่วยเหลือสอดคล้องกับระดับผลกระทบ โดยงบกลาง โดยใช้งบกลางปี สองห้าหกเก้า วงเงิน หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ถูกนำมาใช้ ในการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง นายกสั่งให้ทุกขั้นตอนการจ่ายเงินต้องแล้วเสร็จภายในปี สองห้าหกแปด พร้อมให้คณะกรรมการพิจารณาเกณฑ์เพิ่มเติมสำหรับผู้ที่น้ำท่วมขังเกินสี่เดือนขึ้นไป เกินสี่เดือนขึ้นไป เพื่อให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างเหมาะสมและ รายงานผลให้ทราบต่อไป ก็อธิบายเพิ่มเติมดังนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ มีการอนุมัติงบประมาณไปแล้วเยียวยาครัวเรือนละ เก้าพัน บาทเท่ากันนะครับ แต่ทีนี้วันนี้ สิบแปด พฤศจิกายน ก็มีมติอนุมัติ หลักเกณฑ์ เยียวยาเพิ่มเติม โดยคนที่ได้รับไปแล้ว เก้าพัน ก็ได้รับไปเลยนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าน้ำท่วมขัง ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด วันขึ้นไปแต่ไม่เกิน หกสิบ วัน อันนี้จะได้เพิ่มอีก ห้าพัน นะครับ ก็เดิมได้รับอยู่แล้ว เก้าพัน ได้รับเพิ่มอีก ห้าพัน ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ทำนองนี้นะครับ ถ้าน้ำท่วมขังเกิน หกสิบเอ็ด วัน เกิน หกสิบ วัน ก็คือ หกสิบเอ็ด วัน แต่ไม่เกิน เก้าสิบ วัน อันนี้จะได้ จะได้อีก ห้าพัน นะครับ ก็ก็จะได้อีกหมื่นนั่นแหละเพราะว่ามันเกินหกสิบวันนี่ก็จะได้หมื่นไปเลย เดิมได้ เก้าพัน ก็จะได้เป็น หมื่นเก้าพัน แต่ทีนี้ถ้าใครน้ำท่วมขัง เกินเก้าสิบวันก็คือตั้งแต่เก้าสิบเอ็ดวันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ย จะได้อีก หมื่นห้าพัน รวมของเดิมได้แล้ว เก้าพัน ก็จะเป็น สองหมื่นสี่พัน นะครับ ทีนี้ใครที่น้ำท่วมขังเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวัน เดิมได้อยู่แล้ว เก้าพัน บาท ก็จะได้อีก สองหมื่น รวมก็จะได้ สองหมื่นเก้าพัน เลยนะครับสำหรับคนที่น้ำท่วมขัง เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดวันหรือว่าเกินสี่เดือนขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดีที่คณะรัฐมนตรี มีมติ เห็นชอบปรับหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมปีสองห้าหกแปดและนายกรัฐมนตรีก็มีข้อสั่งการให้เร่งจ่าย ให้แล้วเสร็จภายในไม่เกิน ปีสองห้าหกแปดนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ